Siemens Gigaset โทรศัพท์บ้านแบบไร้สาย ช่วยอำนวยความสะดวกในการรับสายและโอนสายไปยังเครื่องอื่น ๆ ใช้งานในระยะสูงสุด สามร้อย เมตรในที่โล่ง หรือ ห้าสิบ เมตรในอาคาร ไม่ต้องยุ่งยากกับการติดตั้ง ไม่ต้องเดินสาย ไม่ต้องติดตั้งระบบแลน ใช้เวลาติดตั้งเพียงไม่เกิน สิบ นาที ตัวเครื่องสามารถรอรับสายได้นานสูงสุด ห้า วัน สนทนาต่อเนื่องได้มากกว่า ห้า ชั่วโมง แสดงหมายเลขโทรเข้าเป็น Caller ไอ ดี เหมาะสำหรับสำนักงาน บ้านพักอาศัย โรงแรม รีสอร์ท ไซต์งานก่อสร้าง งานสัมมนาในห้องประชุมขนาดใหญ่ สามารถขยายการใช้งานสูงสุดได้ สี่ เครื่อง และใน สี่ เครื่องนี้ยังสามารถโทรหากันภายในได้ สามารถโอนสายได้ และสามารถประชุมสายได้ถึง สาม สายโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทางโทรศัพท์แต่อย่างใด แบตเตอรี่ที่ใช้ก็จะเป็น Rechargeable เอ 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 สามารถซื้อหาได้ง่ายและราคาถูก มีความทนทาน มาตรฐานจากเยอรมัน ประหยัดพลังงานถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยระบบ อี ซี โอ ดับเบิลยู ดี ซี ที Siemens Gigaset เอ ห้าเก้าศูนย์ เป็นโทรศัพท์บ้านชุดคู่ คือมีทั้งแบบตั้งโต๊ะและแบบไร้สาย ลักษณะพิเศษสำหรับแบบตั้งโต๊ะก็คือ สามารถใช้ได้แม้นยามไฟดับ มีหน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลขนาดใหญ่ มีไฟเรืองแสง มีฟังก์ชันการโทรด่วน ฟังก์ชันแฮนด์ฟรี รองรับการบันทึกเบอร์ได้สูงสุดถึง สามสิบ เบอร์ ส่วนลักษณะพิเศษของแบบมือถือนั้นก็คือ สามารถสนทนา Talk Time สูงสุด ห้า ชั่วโมง Standby Time สูงสุด หนึ่งร้อย ชั่วโมง และยังรองรับการบันทึกเบอร์ได้สูงสุด ห้าสิบ เลขหมาย แสดงข้อมูลเลขโทรออก สิบ หมายเลข และยังแสดงข้อมูลการใช้สายล่าสุดอีก ยี่สิบ เลขหมาย ทำให้สะดวกในการติดต่อครั้งต่อไป มีฟังก์ชันนาฬิกาปลุกบนเครื่องมือถืออีกด้วย Gigaset เอ สี่เก้าศูนย์ มีหน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลขนาดใหญ่ มีหน้าจอและปุ่มกดเรืองแสง มีฟังก์ชันการโทรด่วน ฟังก์ชันนาฬิกาปลุก ฟังก์ชันแฮนด์ฟรี และยัง Talk Time นานสูงสุดถึง หก ชั่วโมง Standby Time หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังบันทึก phone book ได้ แปดสิบ หมายเลข หมายเลขโทรออก สิบ หมายเลข และยังสามารถแสดงข้อมูลการใช้สายล่าสุดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า หมายเลข สามารถเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าได้ สิบ แบบ Gigaset เอ สี่เก้าศูนย์ Duo เป็นแบบแพ็คคู่ไร้สาย สอง ตัว มีเครื่องหลัก หนึ่ง เครื่อง และเครื่องลูกอีก หนึ่ง เครื่อง ไม่ต้องกังวลเรื่องการติดตั้ง จับคู่เครื่องลูกอัตโนมัติจากโรงงาน คุณสมบัติทั่วไปของ Gigaset